เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยเรื่องจังหวัดของเรา เรามาทำเพลงยิ้มกันก่อนค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
จำ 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 ลืม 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 บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ มันช่างน่าขำ มันช่างน่าขำ บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล1/2และผู้ปกครองทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเหมียวและคุณครูออมอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูออมคะ คลิปนี้เราจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูออม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังเรียนรู้ในหน่วยเรื่องจังหวัดของเราค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูออมคะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีว่ายังไงบ้างคะคุณครูออม
ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ คือนักเรียนสามารถบอกสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามที่ตนเองรู้จักได้ค่ะ
คุณครูออมคะ คุณครูออมเคยไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามหรือเปล่าคะ
เคยไปค่ะ คุณครูออมนะคะ ไปที่สะพานไม้แกดำค่ะ แล้วคุณครูเหมียวล่ะคะ เคยไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามที่ใดบ้างคะ
ค่ะ คุณครูเหมียวเคยไปทุกที่เลยค่ะคุณครูออม เพราะว่าคุณครูเหมียวเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่า ที่มหาสารคามมีที่ไหนให้ไปไหว้พระ ทำบุญ เที่ยวชมวัดสวยๆ หรือโบราณสถาน รวมถึงยังมีที่เที่ยวธรรมชาติอีกด้วยนะคะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย พระบรมธาตุนาดูนหรือพุทธมณฑลอีสาน ตั้งอยู่ที่ตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม มาถึงมหาสารคาม แดนอีสานทั้งที ต้องไม่พลาดแวะมาไหว้ พระบรมธาตุนาดูน พระพุทธมณฑลแห่งอีสาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ อีกทั้งบริเวณนี้ยังเคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสีมาก่อน ธาตุนาดูนจำลองมาจากสถูปสำริดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นักท่องเที่ยวนิยมที่จะเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอพร ทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ
พระพุทธมิ่งเมืองสุวรรณาวาสนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่1ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม มาสักการะพระพุทธมิ่งเมือง หรือพระพุทธรูปสุวรรณมารีนะคะ ที่ชาวมหาสารคามให้ความเคารพศรัทธา มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปนะคะ สมัยทวารวดีนะคะ สร้างขึ้นด้วยหินแดง เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง นักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้ขอพร ก็มักจะสำเร็จผลค่ะ
พระพุทธรูปยืนมงคล ตั้งอยู่ที่บ้านสะ ตำบลคันธารราช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พระพุทธรูปยืนมงคล เป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี สร้างขึ้นด้วยหินทรายแดง เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวมหาสารคาม นักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้ ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ
วัดหนองหูลิงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม วัดหนองหูลิงนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2476 ค่ะ เป็นวัดที่มีความสวยงามและโดดเด่นนะคะ คืออุโบสถรูปทรงเสืออนันตนาคราชนะคะ ซึ่งมีรูปทรงแตกต่างไปจากอุโบสถของวัดอื่นๆค่ะ ในมหาสารคามนะคะ คือเป็นอุโบสถรูปเรือ หมายถึงเรือบุญนะคะ นอกจากนี้ภายในวัดนะคะยังมีปริศนาธรรมที่ซ่อนไว้ในมุมต่างๆของโบสถ์ค่ะ ทางขึ้นลงอุโบสถนะคะมีสี่ทิศ หมายถึงอริยสัจสี่นะคะ พระพุทธรูปประธานที่ประดิษฐานนะคะ ภายในอุโบสถเป็นปางปฐมเทศนานะคะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาภายในอุโบสถ เปรียบเสมือนว่าได้เข้ามารับฟังพระธรรมคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
วัดป่าวังน้ำเย็น หรือวัดพุทธวนาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยัน โคสะปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นมีความโดดเด่นคือ เจดีย์ศรีมหาสารคาม เจดีย์องค์ใหญ่สีทอง งดงาม อีกทั้งภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทรงเครื่องที่สร้างจากทองคำบริสุทธิ์ 3 องค์ รวมถึงมีศาลาการเปรียญไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆ
กู่สันตลัดนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกู่สันตลัด อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เป็นอีกที่เที่ยวแนวโบราณสถานและประวัติศาสตร์ที่น่าแวะไปชมนะคะ คือกู่สันตลัดโบราณสถานซึ่งสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ด้วยหินทรายในแบบศิลปะขอม เป็นลักษณะของอโรคยาสารค่ะ ยังคงอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์และสวยงามนะคะ สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานเทวรูป เพื่อทำพิธีกรรมหลายอย่างค่ะ
กู่มหาธาตุปรางกู่บ้านขวาว ตั้งอยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กู่มหาธาตุปรางกู่บ้านขวาว เป็นโบราณสถานที่สำคัญในจังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 18 ด้วยหินศิลาแดง เป็นศิลปะขอมแบบบายน รูปกระโจมสี่เหลี่ยม โดยภายในปราสาทนะคะ ล้อมรอบด้วยกำแพงสี่เหลี่ยม มีซุ้มประตูและกู่ปางประธาน ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอโรคยาคารในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นั่นเองค่ะ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าแวะมาเที่ยวชมความสวยงามค่ะ
สะพานไม้แกดำนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ที่เที่ยวมหาสารคามอีกแห่งนะคะที่ฮิตมากๆค่ะ จนต้องมาเช็คอินนะคะ ก็คือสะพานไม้แกดำค่ะ หนึ่งในสะพานไม้นะคะที่สวยเก่าแก่ของภาคอีสานค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสะพานไม้เก่าแก่ที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนา และมีความยาวเกือบ 1 กิโลเมตร เป็นเส้นทางข้ามอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ เชื่อมระหว่างบ้านหัวขัวและบ้านแกดำค่ะ รอบๆสะพานไม้นะคะจะมีบึงบัวและพืชน้ำสีเขียวต่างๆนะคะ เป็นอีกที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆที่ต้องไม่พลาดเช็คอินกันเลยค่ะ
วนอุทยานโกสัมพี ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ วนอุทยานโกสัมพี เป็นอีกที่เที่ยวธรรมชาติในจังหวัดมหาสารคาม ที่เป็นป่าขนาดเล็ก ที่เป็นแหล่งอาศัยของลิงแสมจำนวนมากกว่า 500 ตัว ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมเข้าไปให้อาหารลิง อีกทั้งที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดยสามารถเดินเล่นหรือปั่นจักรยานรอบๆได้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านในจังหวัดมหาสารคามได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และยังมีแก่งตราด จุดเล่นน้ำสงกรานต์ที่สำคัญที่สุดของภาคอีสานอีกด้วยนะคะเด็กๆ นอกจากนี้นะคะเด็กๆ ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่เลยค่ะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองพาไปเที่ยวชมได้นะคะ เช่น ไปดูปลาที่วังมัจฉา ไปเล่นน้ำที่หาดวังโก ไปปั่นจักรยานและเดินเล่นที่แก่งเลิงจานค่ะ และอีกมากมายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองพาไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามกันได้เลยนะคะ คุณครูออมคะ คลิปนี้เราพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูออม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานในหน่วยจังหวัดของเรานะคะ ให้เด็กๆได้ทำใบงานของเรานะคะมีอยู่ด้วยกัน 2 ใบงานค่ะ ใบงานแรกนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพที่เหมือนกัน พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนใบงานที่2นะคะ ให้เด็กๆจับคู่ดอกไม้ที่เหมือนกันค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนในคลิปนี้นะคะ
ค่ะ แล้วอย่าลืมทำใบงานที่ได้รับมอบหมายกลับมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเหมียวและคุณครูออมในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย